สวัสดีครับวันนี้นะครับก็มาพบกับ เรานะครับหมอฟันพัฒนาชาวนาวันหยุดนะครับ ก็ วันนี้พาทุกท่านนะครับมาพูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ การทำนาด้วยกันนะครับ ก็ในวันนี้นะครับจะมาพูดถึงในเรื่องของ น้ำแห้งแกล้งข้าว แกล้งยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ผมจะได้อธิบายแล้วก็ พูดคุยไปด้วยว่าทำไมผมถึงใช้วิธีนี้นะครับ ไปดูกันครับ ครับผมก็ในช่วงนี้นะครับนี่ก็เป็นเดือนตุลานะครับ กลางเดือนตุลาแล้วนะครับ ข้าว ของหลาย ๆ ท่านนะครับ น่าจะออกรวงกันหมดแล้วเนาะนะครับ โดยเฉพาะฝั่งภาคอีสานนะครับ ผมก็อยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็เป็นข้าวหอมมะลิสุรินทร์นะครับ ผมเลือกใช้พันธุ์ตัวนี้นะครับเป็นกข15นะครับ เป็นข้าวถ้าภาษาชาวบ้านเขาจะเรียกว่าข้าวเบานะครับ ก็เป็น ข้าวหอมมะลินะครับที่ถูกปรับปรุงสายพันธุ์นะครับ มาจาก ข้าวแม่พันธุ์ก็คือพวก มะลิ ข้าวหอมมะลินะครับ105 นั่นเองนะครับ เพราะว่าดั้งเดิมเนี่ย105 นะครับ เป็นข้าว ที่ปลูกในแถบสุรินทร์ ร้อยเอ็ดนะครับเรียกง่ายคือแถบลุ่ม ทุ่งกุลาร้องไห้นั่นเองนะครับ ก็เป็นข้าวที่ ให้ความหอมนุ่มเขาว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ตามสูตรเดิมนะครับ ก็จะเป็นความหอมความนุ่ม ของข้าวหอมมะลินะครับ แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปแล้วเวลาผ่านไปนะครับ การปลูกข้าวกรรมวิธีต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับทำให้ ข้าว ความหอมก็หายไปนะครับ ความนุ่มก็ ไม่ค่อยจะมีแล้วนะครับ ผมก็เลยได้ศึกษาว่า ความหอมเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับ ความนุ่มมันเกิดมาจากอะไรนะครับ ก็เลยได้มาเจอ บทความหนึ่งนะครับของมหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ได้เขียนไว้ว่า การที่จะทำให้ข้าวมีความหอมกลับมาคืนได้นั้น หรือเพิ่มความหอมของข้าวนั้น เราต้อง ทำให้ข้าวเนี่ยเกิดความเครียดนะครับเกิดความเครียดไม่ใช่ว่าไปปั่นป่วนสมองของข้าวนะ เรียกง่ายคือทำให้ข้าวอยู่ในภาวะที่ เครียด นะครับ อย่างเช่น แล้ง จัด นะครับ หรือ ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าทำให้เกิดโรคนะ ครับ ดังนั้นนะครับก็เลยมาคิดได้ว่าเคยมีคนทำอยู่ นะครับ แล้วก็สมัยก่อนเนี่ย ฝนมันตกต้องตามฤดูกาลนะครับ ฝนตกต้องตามฤดูกาล เวลาฝนมา คนก็ควบคุมน้ำได้ เวลาปลายฝนต้นหนาวเนี่ยยิ่งช่วง กลางๆตุลาไปหาพฤศจิกาเนี่ยมันควรที่จะเป็นฤดูหนาวแล้ว นะครับมันควรที่จะเป็นลมหนาวพัดมาแล้วก็ฝนควรหยุดได้แล้วนะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยปี 2563 นะครับ ฝนไม่หยุดนะครับ ฝนยังไม่หยุดนะครับจนกลางตุลาแล้วนะครับยังมีพายุเข้าอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ทิ้งช่วงไปไกลมากนะครับก็เลยทำให้ข้าวหลายๆคนนะครับ สับสนนะครับไม่ออกรวงตามที่ต้องการหรือ แทนที่ช่วงนี้ นะครับฝนจะหยุดกลับไม่หยุดนะครับทำให้ข้าวเนี่ยมันก็ งงสับสนนะครับการผลิตสารเคมีบางอย่างในตัวของข้าวเนี่ย ก็ไม่ยอมผลิตนะครับ ก็เลย มานะครับ ทำ แกล้งมันเราต้องแกล้งข้าวสักหน่อยนะครับผมเลยใช้วิธีการแกล้งนะครับโดยการ เปิดน้ำออกให้หมดนะครับตอนนี้นะครับในขณะที่ข้าวกำลัง ชูช่อรวงอยู่นะครับเราก็ ปล่อย นะครับน้ำออกนะครับ ผมดึงน้ำออกหมดเลยนะครับเอาน้ำลงไปในสระให้หมดนะครับแล้วก็ พยายามทำให้แห้ง นะครับคือให้เขาเกิดภาวะเครียดนะครับเครียด พอเขาเครียดเนี่ย พอเขาเครียดนะครับต้นข้าวก็จะบอกเหมือนกับว่าเฮ้ย น้ำกำลังแห้งแล้วนะต้องรีบสะสมอาหารนะครับในขณะที่ข้าวกำลังรีบสะสมอาหารนั้นนะครับจะมีสารบางอย่างที่ถูกผลิตขึ้นมานะครับจากต้นข้าวและตัวข้าวเองนะครับก็คือสารที่ให้ความหอมนะครับเขาเรียกว่าเป็นสาร ระเหยอโรมานะครับเป็นสารประเภทอโรมานะครับ ก็จะผลิตขึ้นมาแล้วก็ทำให้ข้าวเนี่ย มีความหอมมากขึ้นนะครับเพราะว่าปีก่อนปีที่แล้วนะครับผมลองทำละนะครับ ก็ได้ความหอมกลับมานะครับแต่ว่ายังไม่ถึงกับ ตามที่ต้องการเท่าไหร่นะครับก็เลย วันปีนี้เอาใหม่นะครับโดยที่ เอาตั้งแต่ข้าวเนี่ยกำลังโน้มรวงนะครับเรียกง่ายคือข้าวกำลังโน้มรวงนะครับ แล้วก็เอาน้ำออกนะครับผมก็เลยเอาน้ำออกนะจังหวะนี้แหละนะครับ เอาออกมานะครับ นี่นะครับก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ถามว่าทำยังไงถึงเอาออกได้นะครับคือ ก่อนที่เราจะ ทำแบบนี้นะครับมันต้องมีการวางแผนในเรื่องของ พื้นที่ของการทำนาก่อนนะครับว่าพื้นที่ของท่านเนี่ย เดิมตรงนี้มันเป็นที่สูงนะครับ ที่สูงแล้วทำไมถึงทำนานะครับที่สูง ผมก็เลย คิดว่าที่สูงอะดี เพราะว่าเราจะเอาน้ำเข้าน้ำออกตอนไหนก็ได้ นะครับ ถ้าเรามีแหล่งน้ำนะ พอเราอยู่ที่สูงเนี่ยเราจะเอาน้ำออกก็ง่าย เอาน้ำเข้าก็ปิดช่องทางน้ำแค่นั้นเองนะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ แต่ว่ามันต้องวางแผนเป็นปีอะการทำนาเนี่ยมันทำแบบ 3-4 วันไม่ได้นะครับ มันก็ต้องทำเป็นปีแล้วก็ เดินดูนาเกือบทุกวันนะครับ เนาะเขาถึงเรียกว่าอาชีพทำนานะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้มาแลกเปลี่ยนนะครับว่าแกล้งข้าวนะครับ แกล้งข้าวเพื่อ ให้เขาสร้างความหอมขึ้นมานะครับ เดี๋ยว มาดูว่าหลังจากเก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับ ว่ามันจะหอมมากขึ้นไหมนะครับเนาะ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ท่านใดที่อยากแลกเปลี่ยนหรือมี แนวคิดอะไรเกี่ยวกับการทำนานะครับ ก็มาพูดคุยกันได้นะครับในช่องทางคอมเมนต์นะครับ ขอบพระคุณครับที่ติดตามนะครับ